สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับเจ้าตัว Mido Ocean Star หกร้อย ตัวใหม่นะครับ ก็ถ้าใครยังยังนึกหน้าไม่ออกเนี่ย ก็เพื่อนๆลองสังเกตในส่วนของตัวสายนะครับ ถ้าเป็นตัว หกร้อย ตัวเก่าเนี่ยสายของเขาเนี่ยจะมาในแนวแบบเดียวกันหมดเลย แต่รุ่นนี้จะทำออกมาคล้ายกับตัวรุ่นน้องนะครับที่เป็น สองร้อย ซี แต่ตัวเนี้ยจะเป็นชื่อ หกร้อย เมตรเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกับตัว หกร้อย เมตร ตัวก่อนหน้านี้ก็จะมีในส่วนของตัวสายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเปรียบเทียบกันเหมือนกัน แต่วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำในตัวนี้ก่อนนะครับ ภาพรวมของเรือนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเปคก็ยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือน lug to lug หูสายต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกับตัวก่อนเนี่ยก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราดูในหน้าปัดชัดๆเนี่ยเราจะเห็น ในโซนที่มันไม่เหมือนเดิมก็คืออย่างแรกเลยที่เราเห็นแล้วมันสะดุดตาก็คือในตำแหน่งขีดต่างๆนะครับ ด้านในตัวนี้จะทำมาเป็นวงกลมนะครับ เป็นลักษณะวงกลมในตำแหน่งชั่วโมงต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าตัว หกร้อย ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นแบบขีดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันล้อกับเจ้าตัว สองร้อย เมตร ตัวเก่ากับ สองร้อย เมตร C ที่ออกมาตามหลังนะครับ คือจริงๆอ่ะหกร้อย เมตรเนี่ยขอบของเขาอย่างตัวเนี้ยก็เป็นเซรามิกแหละนะครับ ตัวเก่าก็เป็นเซรามิก แต่ตัวเนี้ยที่จะทำสีออกมาเนี่ยเขาจะทำสีออกมาแบบให้มันมีความอ่อนมากกว่านะครับ ถ้าเราดูหน้าปัดแบบนี้เราจะเห็นได้เลยว่าตัวหน้าปัดเนี่ยกับตัวขอบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของเฉดสี แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะมีความกลมกลืนกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกัน อันนี้ก็จะออกเป็นโทนแบบอ่อนๆ ออกเขียวๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวข้างในเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของเป็นตัววงกลมนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่ามันออกแนวหรูเลยได้เลยนะครับสำหรับตัว หกร้อย ตัวใหม่นี้นะครับ แล้วก็ไล่มาถึงตัวสายนะครับที่เราอยากดูกันนะครับ ตัวสายตัวเนี้ยจะทำออกมาในส่วนของตัวข้อกลางเนี่ยออกมาแบบเงาหมดเลย คือยอมรับเลยนะครับแวบแรกที่ผมเห็นตัวเนี้ยผมก็รู้สึกสะดุดตานะครับ แล้วก็รู้เลยว่าแบบเออเรือเนี้ยถ้าใครที่กำลังเล็งๆกับเจ้าตัว Longines Hydro Conquest อยู่นี่นะ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยกินขาดนะครับ ใครที่แบบกำลังเล็งๆจะซื้อไฮโดรรุ่นใหม่นะ อยากให้ดูมิโดตัวนี้ก่อน อันนี้คือทั้งสเปคทั้งตัวเรือเนี่ยคือกินขาดหมด แถมราคายัง ยังเบากระเป๋าด้วยนะครับ บอกได้เลยว่า ราคาเขาไม่อัพด้วยนะครับ ราคาป้ายของเรือนี้มาอยู่ที่ หกหนึ่งสองห้าศูนย์ ซึ่งจะเป็นราคาเดิมกับตัวรุ่นก่อนเลยนะครับ จะไม่มีอัพอะไรมาทั้งนั้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของตัวสายที่มีปัดเงามากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวหน้าปัดที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขอบ bezel ที่ทำออกมาสีจางลงนะครับ ส่วนฮีเลียมวาลก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวขอบที่เพื่อนๆชื่นชอบในการหมุนนะครับ โดยการกดเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุน ก็ยังล็อกแน่นเหมือนเดิมนะครับ หมุนกลับไปได้เหมือนเดิมแข็งมากนะครับ ใครที่ต้องการนาฬิกาแบบสายหรูแล้วก็อยากใส่แบบลงน้ำแบบดำน้ำจริงๆจังๆแล้วต้องใช้ขอบแบบจริงๆจังๆเนี่ยแบบนี้ก็คือแบบเราจะขยับไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดลงไปก่อน อันนี้คือป้องกันการที่เราเอามือไปโดนได้เลยนะครับ บางทีเนี่ยเรามือไปโดนฝั่งนี้ ถ้าเป็นนาฬิกาดำน้ำทั่วไปเนี่ยก็จะเลื่อนแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเลื่อนฝั่งเดียวก็เถอะนะครับ แต่เรือนเนี้ยจุดเด่นของ Mido Ocean หกร้อย เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยหมุนยังไงก็ไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่กดลงไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ แล้วก็หมุนกลับเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ แข็งมากนะครับ อันนี้ก็ป้องกันการที่เราจะมองค่าเวลาในน้ำเนี่ยคลาดเคลื่อน หรือเราจะตั้งเพื่อ mark เวลาอะไรต่างๆเนี่ยจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ แล้วก็ในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือตัวชุดเข็มนะครับ ตัวชุดเข็มตัว หกร้อย เมตร ตัวใหม่เนี่ยก็จะทำออกมามีลักษณะมีป้องตรงกลางนะครับ เพื่อเวลาที่เวลานาฬิกาเนี่ยมันผ่านพ้นในตำแหน่งที่มันชนกับตัวขีดนาทีเนี่ยมันจะไม่ชนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ ที่มันแตกต่างกับตัว หกร้อย ตัวเดิมเนี่ยก็มีในส่วนของตัวตัวขีด หก นาฬิกาเนี่ยที่จะถูกยกขึ้นมานะครับ จากปกติเนี่ยที่มันจะชิดในส่วนของตัวขีดนาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถูกยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำออกมาเป็นแบบแนวสี่เหลี่ยม เพื่อที่เราจะได้แยกแยะว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ หน้าปัดแบบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมในโซนเอเชียนะ ผมกล้าบอกได้เลยว่าเจ้าตัว สองร้อย ซี ที่ทำออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างขายดีกว่าเจ้าตัว สองร้อย ปัจจุบันแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ผมคิดว่าเจ้าตัว สองร้อย ซี เนี่ยก็จะมาแทนที่นะครับกับตัว หกร้อย ตัวเก่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะนาฬิกาดำน้ำพวกเนี้ยเราไม่ได้เอาไปใส่ดำน้ำจริงๆนะ เราใส่เพื่อแบบเราจะโชว์ข้อแขนโชว์ความสวยงามของตัวนาฬิกาโชว์แบรนด์โชว์ความภาคภูมิใจหรืออะไรก็ตามนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการทำสายออกมาแบบนี้ที่มันคล้ายคลึงกับไฮโดรที่ผมบอกนะ อันนี้ก็จะมีมาในตัวนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็แจ้งไว้เลยนะ ทางร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ไม่ได้จำหน่ายอ่าแบรนด์ Longines แล้วนะครับ ก็อันเนื่องมาจากหลายๆอย่างนะครับที่ไม่อำนวยนะครับ ก็เลยปล่อยผ่านดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันลำบากนะครับในการขายแบรนด์นี้นะ ยังไงวันนี้ผมฝากแจ้งข่าวไว้ด้วยนะครับ ใครที่ติดตาม Longines อยู่แล้วก็ชอบ Longines นะครับ ทั้งผมก็ไม่มีละนะครับ ก็ลองติดต่อร้านอื่น เพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวแทนเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขายออนไลน์ก็หลายเจ้านะครับ ยังไงลองลองลองฝากดูด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากตัวแทนอื่นได้เลยนะครับ หรือจะทาง Official ของทางเขาก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าตานะครับ ซึ่งถ้าผมเอาตัว หกร้อย ตัวนี้มาเทียบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีความลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ตัวขอบนะครับ ตัวนี้จะอ่อนกว่านะครับ นี่เข้มกว่า แล้วก็ในส่วนของตัวเข็มชั่วโมงเพื่อนลองสังเกตนะ ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ย ตัวทางขวามือของผมเนี่ย เข็มของเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยพื้นที่ที่ใส่อ่า อ่า Super-LumiNova นะครับ นะ อันนี้ก็จะแนวแบบ feeling แบบเดิมๆนะครับ ส่วนเข็มวินาทีของตัวทางรุ่นเดิมเนี่ย รุ่นเก่าเนี่ย ก็จะเป็นแบบปลาหยดน้ำเรียวแหลมๆแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนตัว สองร้อย ซี เลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว หกร้อย ตัวใหม่เนี่ย ก็เข็มวินาทีของเขาเนี่ยสังเกตง่ายก็คือจะเป็นวงกลมนะครับ ให้เหมือนกับตัวขีดชั่วโมงนะครับ ผมว่าสองเรือนเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันอย่างพอสมควรถึงแม้ว่าราคาป้ายของเขาเนี่ยจะมาเท่ากันก็ตามนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ เป็นเครื่องโคโน หกร้อย เมตร มีฮีเลียมวาล์วเหมือนกัน ขอบเหมือนกัน จะต่างกันแค่โซนหน้าปัด แล้วก็ โซนตัวขอบ bezel ที่เปลี่ยนสีไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายนะครับ จากสายที่แบบออกด้านๆลุยๆหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาเวลาเราโดนรอยนิ้วมืออะไรเยอะๆอย่างเงี้ย ก็จะแทบไม่เห็น แต่ถ้ามาตัวนี้มาก็จะออกแนวหรูนิดนึง เวลาเราเอามือไปโดนเนี่ย มันก็จะอาจเกิดรอยรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ แต่ก็แลกมาถึงความที่มันสวยงาม เล่นแสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งสองเรือนที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันนะครับสำหรับเรือน หกร้อย เมตรตัวใหม่นี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดเม็ดทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่าง ตัวสายก็ยังเป็นขนาดเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ บานพับก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ เหมือนผมเอาตัว สองร้อย เมตร ตัวปกติกับตัว สองร้อย เมตร C มาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดที่เปลี่ยนไป ตัวสายที่เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว หกร้อย เมตรนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว หกร้อย เมตรเนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ มันมีความคุ้มค่ายังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว หกร้อย เมตรเนี่ย มันมีความคุ้มค่าก็คือว่าอย่างแรกเลยนะครับ สเปคที่เพื่อนๆได้เนี่ยจะเป็นสเปค chronometer ซึ่งขึ้นชื่อว่า chronometer เนี่ยเขาจะเดินเที่ยงตรงกว่านาฬิกา auto ทั่วไปเนี่ยเกือบแบบเกือบเป็นเท่าเลยนะครับ เกือบสองเท่าเลยนะครับ อย่างปกติเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกาปกติเนี่ยอัตโนมัตินะ คนใส่ auto รู้อยู่แล้วนะครับ เวลาเดือนนึงเนี่ยเวลาเราใส่ทุกวันเนี่ยมันจะมีค่าเคลื่อนประมาณ ห้าถึงหก นาทีต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น chronometer มาเมื่อไหร่เนี่ย นาฬิกานั้นจะบ่งบอกได้ว่ามันจะเดินเที่ยงตรงมากขึ้น อย่างเช่น อย่างเดือนนึงอ่ะ อย่างห้าปกติ ห้าถึงหก นาทีนะครับ พอมาเป็น chronometer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นี้หรือว่าแบรนด์ไหนนะ ก็จะเดินคลาดเคลื่อนประมาณ สองถึงสาม นาทีโดยประมาณ ก็เกือบเกือบสองเท่าเลยทีเดียว ใครที่ซีเรียสเรื่องความเที่ยงตรงเนี่ย ผมว่า chronometer ยังไงก็ได้เปรียบกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปรับตั้ง เวลาบ่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ เรือนนี้นะครับ แล้วก็เป็น chronometer แล้วเนี่ย เรือนนี้นะครับ ก็ยังเป็นเรือนเดียวที่เป็นนาฬิกาดำน้ำขอบเซรามิก เครื่อง chrono ที่ราคาประหยัดที่สุดในแบรนด์สวิส อ่า เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ เอาเอาเทียบสเปคเลยนะ ขอบเซรามิกนะครับ เครื่อง chrono นะครับ ประกันเครื่อง สาม ปี นะครับ แล้วก็ขอบเซรามิกอะไรพวกเนี้ย ตัวเรือน สี่สิบสาม อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง สเปคกับราคาที่ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเรือนเนี้ยถือว่าเป็นราคาที่เขาตั้งมาเนี่ยถูกที่สุดในแบรนด์สวิสแล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นแฟนนาฬิกาดำน้ำจริงๆเนี่ย แล้วใช้ตัวนี้อยู่เนี่ย ผมกล้าบอกได้เลยว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะสะดุ้งที่ราคา หกหมื่นหนึ่งพัน นะ ถ้าเราเทียบกับตัว สองร้อย สองร้อย ซี หรือว่า สองร้อย เมตรเนี่ยที่อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท มันโดดมาเป็นเท่า แต่ถ้าเกิดเราเอาไปเทียบในพิกัดเดียวกันน่ะ ถ้าเรายังไปเทียบกับตัว Hydro Conquest เนี่ยที่เป็นตัวใหม่เนี่ย เครื่องก็ไม่ใช่โคโน อะไรก็ไม่ใช่ราคาก็เกือบเกือบใกล้กันแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้า Hydro Conquest ทำเครื่องโคโนเนี่ย ผมว่าเกิน เกินแสนอัพแน่นอนนะครับ แต่ตัวเนี้ยมาในสเปคที่โคตรคุ้ม บอกได้เลยว่าใครที่ชอบนาฬิกาดำน้ำสายหรู แล้วก็อยากได้ที่แบบขอบเล่นเหมือน Hydro อะ เรือนนี้คือค่า Hydro ชัดๆเลยนะครับ เกิดมาเพื่อแบบ เพื่อแบบตี ตีกับ Hydro Conquest เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเรือนเนี้ย สวยแล้วก็คุ้มราคามากนะครับ ก็แถมได้ฮีเลียมวาลมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น หกร้อย เมตรด้วยนะครับ ซึ่งน้อยเรือนมากนะครับที่เป็น หกร้อย เมตร ถ้าเราเห็น หกร้อย เมตรในตลาดตอนนี้ก็ที่ต่อกรได้ที่ผมดูนะ ก็จะเป็นพวก Seascoper ของทาง Titoni แต่ว่าอันนั้นนะราคาเขาจะสูงกว่านะครับ ก็ก็ถือว่า เอามาซัดกันได้นะครับ แต่ว่า มันก็แนวแบบราคามันก็เกินไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแล้วก็ ทาง Titoni เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของเครื่อง in-house ของเขานะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง อี ที เอ นะครับ ซึ่งก็ถูกพัฒนาให้เป็น chronometer เรียบร้อยละนะครับ ซึ่งก็อัตราการคลาดเคลื่อนเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว หกร้อย เมตรตัวใหม่ แล้วก็อยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวป้ายนะครับ ป้ายรหัส อันนี้อยากให้ดูเลยนะ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆมีร้านประจำอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อกับเขาได้เลย ผมคิดว่าน่าจะมีจำหน่ายแล้วล่ะ เนี่ยนี่คือราคาป้ายของเขานะ อันนี้คือป้ายโคโนนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปด้วยนะ ก็ถ้าเป็นตัวล่าสุดเนี่ยจะลงท้ายด้วย ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวปกติเนี่ยจะลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับว่า เราซื้อรุ่นอะไรไปนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะสลับกันได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหน้าตาอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ดูจริงๆเนี่ย มันมีความคล้ายกันมากนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ย ก็ถ้าเราดูสายปุ๊บเราก็จะแยกออกทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากติชมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องใหม่ด้วยนะ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากติชมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะ ก็ฝาก แจ้งไว้ด้วยได้เลยนะครับ ส่วนท้ายคลิปเนาะจะมีการขายของนะครับ ใครที่ติดตามทางผมเนาะอยากสั่งซื้อนาฬิกาก็ทาง Shopee ก็ได้ทางผ่อนชำระนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการขายของของผมนะ ใครที่ชอบก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ